สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประชาสัมพันธ์วสเก้าสามสี่ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ รวมทั้งแฟนเพจของสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ ครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ ในช่วงของวันอาทิตย์แบบนี้ไปติดตามกิจกรรมการขับเคลื่อนภายในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ซึ่งทางหน่วยได้จัดกำลังพลเจ้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยนะครับในการดำเนินการเติมน้ำและติดตามการเจริญเติบโตของการเลี้ยงกบในบ่อพลาสติกและการเลี้ยงกบคอนโดครับและติดตามการเพาะฟักไก่ดำภูพานเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นแนวทางให้กับเกษตรกรที่เข้ามาศึกษาดูงานต่อไปครับจากนั้นทางหน่วยนะครับได้จัดกำลังพลเจ้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของหน่วยนะครับในการดำเนินการผลิตอาหารสัตว์ลดต้นทุนใช้ภายในศูนย์การเรียนรู้เพื่อลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ครับณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด และนี่คือทั้งหมดของกิจกรรมนะครับที่มีการดำเนินการในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับทั้งหมดคือข่าวในช่วงเวลาของรายการข่าวประชาสัมพันธ์วสเก้าสามสี่ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งและหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีร่วมกันเพื่อประชาชนไทยป้องกันภัยพิบัติความขัดสน ทำสงครามสู้รบกับความยากจน รวมมวลชนสร้างสรรค์ความ